ที่งานนี้ สำเร็จลงเรียบร้อยทั้งงานน้อยงานใหญ่ผ่านไปแล้วเพราะทุกท่านล้วนห่วงใย และให้แน งานจบแล้ว กราบอีกรอบขอบพระคุณนะครับจากตัวแทนของครอบครัวอยู่ยงตลอดจนคณะ ข้าราชการงานปกครองส่วนท้องที่และท้องถิ่นตำบลพระเนตรทุกคนครับ วันนี้ก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับได้ร่วมกันวางดอกไม้จันทน์อันเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์แทนความรักความอาลัยร่วมน้อมส่งท่านกำนันชัย สู่สุคติอย่างสวงสวรรค์ร่วมกันดังบทกวีกล่าวว่าดอกไม้จันทน์สีขาวคราวที่สุด แทนความดีของมนุษย์เกิดยังจดจำอยู่ในใจ ดอกไม้จันทน์แทนความดีที่ผู้โลกใบบุญโบกบริบทหน้าหน่วยงานราชการทุกภาคส่วนในทุกๆตำบลทั้งในเขตอำเภอโคกสำโรงรวมถึงเขตพื้นที่ใกล้เคียงตลอดจนกราบขอบพระคุณไปยังคณะท่านผู้เกียรติข้าราชการ และมั่นคง งานท่านเป็นข้าราชการ งานปกครอง คอยดูแลประชาของให้สุขล้น สมมากมายผ่านชีวิต บุญลิขิตท่านสร้างฝากไว้มากแสน ด้วยศรัทธายิ่งใหญ่ไม่คลอนแคลน เปรียบ มาถึงคราวต้องลาดับ รับกุศล ท่านกำนันพลพิพัฒน์ อยู่ยง เราทุกคนพร้อมใจมา ร่วมกำนันชัย ด้วยความรักความอาลัย ใจสะอื้น จากเพียงแค่ชั่ววัน และชั่วคืน หลับหรือตื่น ยังมีกัน ในหัวใจ แด่ท่านกำนันพลพิพัฒน์อยู่ยงหรือท่านกำนันชัย ผู้จากไปอย่างไม่มีวันหวนกลับ ลาลับไปกำลังเต็มความสามารถ เหมือนดังนามของท่านพลพิพัฒน์ที่มีความหมายว่า มีความเจริญสุดกำลัง เหมือนดังที่ท่านสร้างสรรค์ความเจริญรุ่งเรืองให้กับบ้านพะเนียดนี้อย่างสุดกำลังเต็มความสามารถดังความหมาย